สวัสดีจ้ะเพื่อนๆมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับช่องคนไทยสไปอิตาลีวันนี้จะพามาพอกหน้านะคะใครที่มีผิวแห้งกร้านผิวไม่เต่งไม่ตึงนะคะที่มีริ้วมีรอยนะคะห้ามพลาดสูตรนี้เลยนะคะซึ่งจะช่วยให้ผิวของเราเนี่ยเต่งตึงช่วยให้ผิวของเราไม่เหี่ยวไม่ย่นเลยนะคะสูตรนี้นะคะช่วยลดฝ้าลดกระนะคะโอเคค่ะใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการนำคลิปต่อไปนะคะโอเคค่ะเรามาดูวิธีทำและส่วนผสมกันเลยนะคะว่ามีอะไรกันบ้างนะคะคนส่วนผสมของเราตอนแรกเราจะใช้แป้งข้าวเจ้านะคะใครไม่มีแป้งข้าวเจ้าก็ใช้แป้งข้าวเหนียวหรือใช้แป้งเด็กแทนกันได้เลยนะคะหรือแป้งข้าวโพดนะคะแต่ถ้าเป็นแป้งข้าวโพดเขาจะค่อนข้างตึงไปหน่อยนะคะให้ใช้เป็นแป้งเด็กแทนได้เลยนะคะในส่วนของแป้งข้าวเจ้าเขาจะช่วยขจัดสิ่งสกปรกตกค้างออกจากรูขุมขนของเราได้เป็นอย่างดีเลยนะคะผิวของเราขาวกระจ่างใสนะคะช่วยให้ผิวของเราเต่งตึงเต่งตึงนวลเนียนอย่างเป็นธรรมชาตินะคะเราจะใช้แป้งข้าวเจ้าอยู่ที่ หนึ่งถึงสอง ช้อนชานะคะ ถ้าเราจะใช้นมผงนะคะนมผงธรรมดาที่เราชงให้ลูกๆเราดื่มเลยนะคะเป็นนมรสจืดนะคะยี่ห้อไหนก็ได้นะคะเราสามารถเอามาใช้ได้เลยนะคะในส่วนของนมเขาจะช่วยให้ผิวของเราเนี่ยขาวกระจ่างใสช่วยให้ผิวของเราอ่อนเยาว์ช่วยให้ผิวของเรานวลเนียนอย่างเป็นธรรมชาตินะคะช่วยกระชับรูขุมขนนะคะเราจะใช้นมผงอยู่ที่หนึ่งช้อนชานะคะ ถ้าเราจะใช้ Baby Oil Johnson นะคะใครมีสีไหนใช้สีนั้นเลยนะคะในส่วนของ Baby Oil Johnson ก็จะช่วยกักเก็บความชุ่มชื้นได้เป็นอย่างดีเลยนะคะช่วยลดเลือนริ้วรอยช่วยกระชับรูขุมขนช่วยลดฝ้าลดกระนะคะเราจะใช้ Baby Oil Johnson อยู่ที่ สองถึงสาม ช้อนชานะคะ ใส่ไปเลยนะคะเรากะเอาตามปริมาณเลยนะคะจากนั้นให้เรามาคนส่วนผสมให้เข้ากันเลยนะคะสูตรพอกหน้าสูตรนี้สามารถทำได้อาทิตย์ละ สามถึงสี่ ครั้งเลยนะคะใครที่มีผิวบอบบางผิวแพ้ง่ายก็ให้ทดสอบความแพ้ก่อนนะคะก่อนที่จะมาใช้สูตรพอกหน้าสูตรนั้นๆนะคะ เพราะว่าสภาพผิวของคนแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ ถ้าเขาข้นให้เราเติมเบบี้ออยล์ลงไปอีกเลยนะคะผสมให้เขาออกมาได้เนื้อครีมประมาณนี้เลยนะคะนี่เลยนะคะทุกคนใครมีแปรงใช้แปรงใครไม่มีก็หลังช้อนแบบนี้เลยนะคะ สูตรนี้ใครที่ผิวแห้งกร้านนะคะ ช่วยได้เยอะเลยนะคะ สูตรนี้จะช่วยให้ผิวของเราเนี่ยมีความชุ่มชื้นขึ้นมาเลยนะคะ ช่วยให้ผิวของเราเต่งตึงนะคะ ทุกคนหน้านี่จะใสมากเลยนะคะ หลังจากที่เราไปล้างหน้าล้างตาออกแล้วนะคะ นี่เลยนะคะ ให้เราพอกแบบนี้พอกหนาๆได้เลยนะคะ หลังจากนั้นให้เราปล่อยทิ้งไว้ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะคะ หรือแล้วแต่ใครมีเวลาเนาะหลังจากนั้นเราก็ไปล้างหน้าออกได้ตามปกติเลยนะคะ โอเคนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามนะคะ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ ยังไงก็ให้ไปทดลองทำใช้กันดูนะคะ โอเคค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ มีครีมสูตรดีสูตรเด็ดก็จะมาแชร์ให้ดูอีกนะคะ